Now, I think what we're seeing is that
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV มีเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า globalfirepower.com นะครับ globalfirepower.com เป็นเว็บไซต์ที่ไปนำข้อมูลมาจากรัฐบาลสหรัฐนะครับ รัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขาจะมีข้อมูลซึ่งอยู่ในสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น Library of Congress หรือห้องสมุดของรัฐสภา แต่ว่ามันเป็นคลังข้อมูลมากกว่าห้องสมุดนะฮะ ถ้ามีโอกาสได้ดูข้อมูลของทาง globalfirepower.com เนี่ยซึ่งเขาสรุปออกมาจะเห็นได้ว่า กองทัพของไทยนั้นมีศักยภาพที่ไม่น้อยหน้าประเทศใหญ่ๆในโลกเหมือนกันนะครับ globalfirepower.com เนี่ยจัดอันดับความเข้มแข็งทางทหารของประเทศต่างๆทั่วโลก นะฮะในปี 2554 โดยคำนวณจาก 45 ปัจจัยนะฮะซึ่งรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆโดยไม่นับรวมความสามารถในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ไม่รวมอาวุธนิวเคลียร์นะฮะเพราะถ้ารวมอาวุธนิวเคลียร์มันอีกเรื่องหนึ่งไปเลย แต่ว่าเขาเลือกเปรียบเทียบเฉพาะความพร้อมและความสามารถในการรบเมื่อต้องทำสงคราม นอกเหนือไปจากนั้นสงครามต้องเป็นตามแบบทั้งภาคพื้นดินในทะเลและในอากาศ เพราะฉะนั้นก็ถึงศักยภาพของกองทัพอากาศกองทัพเรือกองทัพบกนอกจากนี้ยังพิจารณาจากความสามารถการส่งกำลังบำรุง ปัจจัยทางด้านการเงินในการทำสงครามนะฮะตัวเลขเหล่านี้เนี่ยข้อมูลจริงและประเมินตามหลักสถิติ ซึ่งสรุปออกมาจาก Library of Congress สหรัฐนะฮะข้อมูลก็สังเคราะห์โดย globalfirepower.com ปรากฏว่าประเทศไทยนั้นมีกองทัพที่อยู่ในอันดับที่ต้นๆของโลกนะฮะ อันดับต้นๆของโลกในที่นี้ก็คือว่ากองทัพไทยอยู่ที่อันดับที่ 19 นะฮะในโลกเนี่ยมีประเทศที่เป็นสมาชิกขององค์กรสหประชาชาติ193 ประเทศนะฮะ ของเรา 19 นะฮะไม่ธรรมดาทีเดียวซึ่งอันนี้ก็สูงขึ้นมา เรื่อยๆคราวนี้ถ้าคุณมานั่งไล่เรียงดูเนี่ยนะฮะเราครองอันดับที่เท่าไหร่ในเอเชียเราครองอันดับที่ 8 ในเอเชีย กองทัพไทยในเอเชียเป็นรองเพียงแค่จีนอินเดียเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น นะฮะอิหร่านไต้หวันแล้วก็อินโดนีเซียเพราะฉะนั้น ของไทยนี้ไม่ธรรมดาการกระจายงบประมาณไปสู่กระทรวงกลาโหมมันก็ถือว่าเป็นการกระจายงบประมาณในแบบที่กระจุกตัว ไม่ใช่ว่าผมพูดอย่างนี้ไม่ต้องการให้ประเทศไทยนั้นมีกองทัพที่ ล้ำหน้านะประเทศอื่นๆ ไม่ใช่เป็นอย่างนั้น แต่ว่ามันมีวิธีการกระจายงบประมาณในแบบที่เป็นธรรม ต่อฝ่ายที่ควรที่จะได้งบประมาณมากขึ้น ถ้าคุณไปดูงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการนั้น เทียบกับกระทรวงกลาโหมเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมที่จะมีการกระจายไปสู่กระทรวงศึกษาธิการมากขึ้น กระทรวงกลาโหมน้อยลง ในยุคที่ประเทศไทยนั้นต้องเป็น knowledge based society แทนที่จะเป็น military based society มาดูบทสรุปนิดนึงนะฮะมาดูกราฟิกหน้าที่1นะครับความเข้มแข็งของการทหารของไทย 19 ของโลก 8 ของเอเชีย อย่างที่ผมบอกนะเป็นรองจีนอินเดียเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น Self Defense Force นะฮะกองทัพปกป้องตนเองของเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ก็เป็นนำหน้าเราอยู่นะอิหร่านไต้หวันอินโดนีเซีย แน่นอนที่สุดของโลกก็จะมีประเทศที่เป็นมหาอำนาจนะฮะอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา รัสเซีย จีน อินเดีย แล้วก็อังกฤษ จริงๆ แล้วในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาอินเดียเป็นประเทศที่มีการเติบโตในอัตราส่วนของการนำเข้าอาวุธมากที่สุดในโลกนะฮะ และส่วนใหญ่อาวุธก็นำเข้าจาก รัสเซียทั้งนั้น ของไทยเนี่ยกำลังพร้อมรบนะฮะ หลายคนอาจจะไม่ทราบ พร้อมรบเลยนะ 305,860 นาย แยกออกเป็นกำลังสำรองที่พร้อมรบอีก 245,000 นาย กองทัพบกมีรถถังถึง 542 คัน ยานลำเลียงพลหุ้มเกราะ 1,005 คัน ปืนใหญ่ชนิดลากจูง 741 กระบอก ปืนใหญ่อัตราจร 26 กระบอก ระบบจรวดหลายลำกล้อง 60 ชุดนะฮะ มีปืนเคอีก 1,200 กระบอก มีอาวุธนำวิถีต่อสู้รถถัง 818 ชุด มีอาวุธต่อสู้อากาศยาน 378 หน่วย แล้วก็มียานยนต์ส่งกำลังบำรุง 4,600 คัน นะถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับกองทัพบก กองทัพอากาศไทยก็ไม่ใช่ย่อยนะฮะ มีเครื่องบินแบบต่างๆ 913 ลำ เฮลิคอปเตอร์ 443 ลำ เครื่องบินบริการ 105 ลำ ราชนาวีไทยนั้นมีเรือทั้งสิ้น 164 ลำ แยกเป็นเรือบรรทุกอากาศยาน เรือบรรทุกอากาศยานเนี่ยนะฮะ aircraft carrier เราก็มีนะฮะ คนที่อยู่ในแวดวงการทหารก็ตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องมี aircraft carrier นะฮะ ก็ไม่เคยได้ใช้แต่ว่าก็มีหนึ่งลำ มีเรือฟริเกต6ลำ มีเรือยามฝั่งและเรือตรวจการ 109 ลำ มีเรือทำสงครามทุ่นระเบิด 7 ลำ มีเรือสนับสนุนการยกพลขึ้นบก เรามีเรือสนับสนุนการยกพลขึ้นบกเนี่ยนะฮะ 9 ลำ นอกจากนี้ไทยก็มีกองเรือพาณิชย์นาวี ประกอบด้วยเรือทั้งสิ้น 382 ลำ ท่าเรือสำคัญ 5 แห่ง คือประเด็นทั้งหมดนี้ไม่ใช่อะไรฮะ ผมนำข้อมูลมาเสนอให้คนจะได้รับ เนื้อหา information แบบปกติ หลายคนที่นั่งดูรายการอาจจะบอกว่าทำไมปลื้มเอากองทัพไทยมาแฉไม่ใช่ ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้มันมีอยู่แล้วสำหรับทุกประเทศในโลก คนทั่วไปสามารถ log on ไปเอาข้อมูลมาได้จากเว็บไซต์ globalfirepower.com หรือถ้าคุณมีเวลามากกว่านั้นคุณก็ไปห้องสมุดของรัฐสภาของสหรัฐ นะและมันเป็นข้อมูลที่ควรจะมีการเปิดเผยต่อสาธารณชนด้วยคนจะได้เปรียบเทียบกันได้ว่ากองทัพของประเทศ หนึ่งเนี่ยมีศักยภาพขนาดไหนเทียบกับอีกประเทศหนึ่ง คนจะได้รู้ข้อมูลอย่างครบถ้วนมันเป็นข้อมูลสาธารณะอยู่แล้วซึ่งไม่เสียหายที่จะรับรู้ เอาไว้ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาดูถึงเรื่องราวของการใช้เงินรัฐบาลในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ผลงาน มันต้องใช้เป็นกี่พันล้านในการโฆษณาผลงานของพรรคการเมืองเนี่ยนะฮะช่วงหน้ามาดูนะฮะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
I think what we're seeing is